ครับวันนี้ก็พี่จะไปไหนอะครับ
วันนี้จะไปกินหมูกระทะกับแม่นกครับ
อ๋อไหนมีตังค์กี่บาทไปกินหมูกระทะ
มีสองร้อยถ้ามีแบงค์ร้อยสองอันก็มี
เรากำลังไปไหนครับ
กำลังไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะกันสามคน
ใช่ครับเอ้ยเมื่อกี้เมื่อ
นี่นี่มีคนข้างหลังด้วย
กี้
จอมงองแง
เมื่อกี้รอเมื่อกี้อยู่บ้านนะครับ
นั่งโต๊ะไหน มันแดด มันแดด อ่ะอ่ะตัวนี้นี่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  ตัวนี้ใช่ นี่ไง
ไม่ใช่ ใหญ่ๆอ่ะ อันใหญ่ๆอ่ะ
นี่เหรอ
มันนะนอนไข่เองรักทำเป็น พอแล้ว นี่ครับว่า แล้วว่า แม่มาเติมให้ป๊อปปี้หน่อย
เติมเองเลย
ฮะ
เติมเองเลย อะตอมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ชอบไหมกาปี้อร่อยไหมครับ
อร่อยวะตอนนี้กำลังกลับบ้านนะคะทุกคน
อืม
นี่ครับ
แล้วมากินร้านไหนกัน นี่ไง
ดูครับตรงนั้นมันไม่มี
เสียงแค่พอแค่นั้นแหละ เรากำลังจะกลับบ้านกันใช่ไหม
ใช่
เรากำลังกลับบ้านครับทุกคน
<laughs>
มีวิว อือหือ ชมวิว ว่าอะไรเขาได้วะ
ถ้าวันนี้นะถ้าเผลอไปแล้วเผลอทำหลุดแล้ว
นี่ไงทุกคน
แล้วรถไปเหยียบโทรศัพท์ใช่ไหมก็ซื้อราคาแพงให้เหรอ
เอ๊ะเรามาข้างหลังด้วยเรามาข้างหลังด้วย
ใช่ไหม
โอเค เรากำลังตามห้าหาของที่เราบอก
เรากำลังจะกลับบ้านกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแม่ นี่คือแม่เป็นคนขับรถมา
กบ
อีกคนหนึ่งมาอยู่ข้างหน้า
ดีเนาะ
คนนั้นคือใคร คนนั้นคือใคร พี่ชายเธอเหรอ
สวัสดีดอกไม้
สวัสดีครับ เรากำลังจะกลับบ้านกัน เรากลับมาจากไหนครับอะตอมเรามาจากไหนครับ
มาจากร้าน
ร้าน
มาจากหมูกระทะ
ร้านจากหมูกระทะ
มาจากร้านหมูกระทะเหรอ
แม่
ครับ
สวัสดีคน
แม่พาไปเล่นตรงนั้นหน่อย
สวัสดีไฟ
ก่อนกลับไปบ้านก่อนไปบอกป้าป๋าก่อน
สวัสดีดอกไม้สีเหลือง
อ้าวครับพี่ คือ
สีเหลือง
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะกันเลย
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
สวัสดีพ่อ
แม่มือพ่อพับ พับพับพับ แล้วกำลังกลับบ้าน นี่ไงกลับบ้านแล้ว <coughs> บ้านบ้านหมูอยู่หลังแม่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมเลย นี่ไงบ้านอยู่นี่ว่าพาราเตโต้ นี่ค่ะอยู่นี่
น้อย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ดีๆมันก็หันเองผีสิง
โอ้โห ไอคนนั้นมันหัวเราะเกินไปมากเลยอะ
มันเจ็บตรงไหนอ่ะ กาปิโกกะกะ
ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว มาเรามาเจ้าเรา
แม่ขอให้นะเจ
เรา
หนึ่งอันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องให้
ทำไม
วันนี้จบคลิปไปกินหมูกระทะกันเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวใหม่กันนะ
บาย